สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ระยะเดือนเมษายนถึงเดือนธันวาคมไปจนตลอดทั้งปี
สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีดาวใหญ่ย้ายราศีหนึ่งดวง ได้แก่ดาวพฤหัสบดี ย้ายจากราศีเมษสู่ราศีพฤษภ ในวันที่ สามสิบ เมษายน สำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีตลอดปีนี้ ดาวเสาร์เจ้าเรือนตนุโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน ตลอดปีนี้ทั้งปี เจ้าชะตาจึงเป็นคนที่หาเงินหาทองเก่ง สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างมาก ส่งผลให้ด้านการเงินตลอดทั้งปีอยู่ในเกณฑ์ที่ดี อีกทั้งดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีก็มีแนวโน้มและทิศทางที่จะส่งผลดีแก่เจ้าชะตา ส่งผลให้ด้านตัวตนและจิตใจมีความเบิกบานแจ่มใส เพราะมีความสุขจากการที่ได้รับผลประโยชน์ด้านการเงินและด้านการงาน ดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดปีนี้ จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไร เชิญรับฟังคำพยากรณ์ได้ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวราหู ช่วงระยะต้นปีระหว่างเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน ระยะนี้ดาวราหูดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะ ระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มาก และจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการเดินทางระยะใกล้ๆ ระยะนี้ด้านการเงินอยู่ในสภาวะที่คล่องตัว จะมีกระแสเงินเข้ามาเป็นจำนวนมาก ด้านการเงินอยู่ในสภาวะที่ดี และมักจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ ที่มาจากด้านธุรกิจการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่บ่อยครั้ง สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงต้นปี ระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม วันที่ สามสิบ เมษายน ดาวพฤหัสย้ายราศีโคจรสถิตภพปุตตะ ช่วงนี้กระแสเงินจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ธุรกิจด้านการค้าขายการหมุนเงิน และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงิน จะส่งผลดีด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการลงทุนด้านธุรกิจการเงิน ในต่างประเทศหรือต่างถิ่นแดนไกล ระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานด้านการหาเงินใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยม มาพัฒนาด้านการหาเงินและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนทั่วไป สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน จะมีโชคด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ได้มาจากธุรกิจด้านการงานอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่ได้มาอย่างไม่คาดฝันว่าจะได้มาก่อนเช่นหนี้สินเงินทองเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เคยถูกหยิบยืมไป และไม่คิดคาดหวังว่าจะได้คืนก็กลับได้คืนรถหายของรักหายเช่นแหวนสร้อยนาฬิกาหายก็กลับได้คืนมาอย่างไม่คาดฝันและจะมีรายได้พิเศษด้านการเงินที่นอกเหนือไปจากรายได้หลักช่วงปลายปีนี้รายได้ด้านการเงินที่มาจากทั้งในประเทศและต่างประเทศยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวศุกร์วันที่สองเมษายนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน ช่วงนี้เจ้าชะตาจะขยันด้านการงานเป็นอย่างมากจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่ไม่ขาด การลงทุนด้านธุรกิจการงานถ้าได้ร่วมลงทุนกับญาติพี่น้องและหุ้นส่วนหลายๆคนจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งจะมีงานที่เกี่ยวกับด้านการคบหาสมาคมการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ในรูปแบบใหม่ๆตามกระแสนิยม เช่นการสื่อสารทางออนไลน์ด้านการงานจะลื่นไหลคล่องตัวอุปสรรคและปัญหาต่างๆจะคลี่คลายตัวลงไปในทิศทางที่ดี สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกร ช่วงต้นปี ระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะต้นเดือนพฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ช่วงนี้ด้านการงานจะเป็นหลักเป็นฐาน มีความมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก อาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินยานพาหนะ จะประสบผลสำเร็จ สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างสูง ญาติพ่อแม่พี่น้องจะร่วมมือช่วยเหลือด้านการงานเป็นอย่างดี ระยะวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการงาน และประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป ด้านการงานช่วงนี้จะมีการคิดใหม่ทำใหม่ สร้างสรรค์พัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี และจะประสบผลสำเร็จด้านผลงาน ระยะวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม ช่วงนี้ด้านการงานอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้าง แต่ด้านการงานยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง หลังวันที่ เก้า กรกฎาคม ช่วงนี้ถ้าได้ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรัก ด้านการงานจะเจริญและคล่องตัว ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ติดขัด จะคลี่คลายลงไปในทิศทางที่ดี ระยะวันที่ สอง สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ช่วงนี้ถ้าได้ทำงานในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ หรือทำงานในบริษัทที่เจ้าของธุรกิจเป็นชาวต่างชาติ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สรุปด้านการงานช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสุภะ ระยะนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก พ่อค้าแม่ค้าจะเจริญรุ่งเรืองด้านการค้าขาย และจะมีกิจการเป็นของตนเอง อีกทั้งจะมีธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด ธุรกิจด้านการงานต่างๆ และด้านการงานที่เกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศ ด้านการศึกษาของนิสิตนักศึกษาจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก อาจจะได้ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ ระยะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ช่วงนี้ด้านการงานจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก จะมีงานทำอยู่อย่างไม่ขาด ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ตกงาน กำลังหางานทำหรือกำลังสมัครงาน จะได้งานที่ดีทำดังหวังในช่วงนี้ครับ ระยะวันที่ สิบหก ตุลาคมถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีงานทำอยู่เสมอๆ รายได้ด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่อย่างตลอดเวลา อีกทั้งยังจะมีงานพิเศษที่นอกเหนือไปจากงานหลัก อีกทั้งการงานด้านต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกร ช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายน ถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวจันทร์สำหรับคนโสดช่วงนี้ ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ครับ แต่สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ด้านความรักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้น ความรักจะสดใสหวานชื่น ข้อขัดแย้งใดๆที่เคยบาดหมางจะผ่อนคลายลง และจะกลับมาคืนดีเหมือนเดิม อีกทั้งจะได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักช่วยกันทำมาหากิน สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างมาก ส่งผลให้ด้านคู่ครองความรัก มีความสุขสดชื่นปรองดองกันเป็นอย่างดี สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงต้นปี โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ความรักจะดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ต่อเนื่องจากช่วงต้นปี สำหรับคนโสดช่วงนี้ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ครับ ระยะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ท่านใดที่ยังไม่มีบุตรธิดา ช่วงนี้จะได้บุตรธิดาสมดังปรารถนาครับ บุตรธิดาจะเป็นคนดี เมื่อเติบโตขึ้นจะช่วยเหลือบิดามารดาเป็นอย่างดี สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่มีบุตรธิดาอยู่แล้ว บุตรธิดาจะเป็นผู้ที่พึ่งพาอาศัยได้ และปฏิบัติตนให้เป็นที่ชื่นชมของบุพการี สมเป็นกุลบุตรและกุลธิดา ระยะวันที่ เก้า กรกฎาคมถึงวันที่ สอง สิงหาคม สำหรับคนโสดในช่วงนี้ ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ช่วงนี้จะได้พบรักคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาส คู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อน เป็นความรักที่ราบรื่น โดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาใดๆขัดขวาง
คนที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตรักจะเป็นคนที่มีฐานะดีเป็นหลักเป็นฐานและให้ความรักกับญาติพ่อแม่พี่น้องของเจ้าชะตาเป็นอย่างดีถ้าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนจะดีเป็นอย่างมากๆถ้าได้แต่งงานชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานและจะได้อยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่าสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักจะพัฒนาและมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้น จะได้ทำมาหากินร่วมกันและประสบผลสำเร็จในธุรกิจ ส่งผลให้มีความสุขเป็นอย่างมากและปรองดองกันเป็นอย่างดี เรื่องราวร้ายๆต่างๆที่เคยสร้างปัญหาต่อกันจะทำความเข้าใจและคืนดีกันได้ในช่วงนี้ครับ สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะวันที่หนึ่งกันยาถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักจะได้พบรักเป็นคนที่เทิดทูนและบูชาความรักเหนือสิ่งอื่นใด จะยากดีมีจนก็ไม่เป็นอุปสรรคหรือข้อรังเกียจใดๆทั้งสิ้น เป็นรักแท้ที่ยั่งยืนและไม่ทอดทิ้งกันผู้ที่ได้พบจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติแต่งงานแล้วจะเจริญด้วยทรัพย์สินเงินทองและอาจได้ไปลงหลักปักฐานยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้นกว่าเดิมความรักจะสดใสหวานชื่นซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันวันที่สิบหกตุลาคมถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนสำหรับคนโสดดาวแห่งความรักมีเกณฑ์ที่ดีครับช่วงนี้คนโสดจะเป็นผู้ที่โชคดีด้านความรักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดหัวใจเพศตรงข้ามได้เป็นอย่างดีด้านความรักช่วงนี้ไม่จำเป็นจะต้องใฝ่หาเพราะความรักจะมีมาเองคนที่จะได้พบจะเป็นคนที่มีฐานะแตกต่างกันมากแต่ก็จะไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางด้านความรักถ้าแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินความรักและครอบครัวด้วยความผาสุก สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วระยะนี้จะเป็นผู้ที่โชคดีด้านความรักถึงจะมีเรื่องระหองระแหงกันอยู่บ้างแต่ก็จะยกโทษและให้อภัยซึ่งกันและกันอีกทั้งยังให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงปลายปี
ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวอังคาร
วันที่สิบ
ห้า มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนระยะนี้ไม่ว่าจะลงทุนธุรกิจด้านใด ก็มักจะมีโชคประสบผลสำเร็จดังหวังโชคลาภด้านการเงินและโชคลาภด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดการเสี่ยงโชคด้านการเงินมักจะมีโชคอยู่เสมอๆสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงต้นปีภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ
โดยปี
สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะวันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงวันที่สองมิถุนายน ช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ด้านการเงินที่มาจากการคบหาสมาคมการติดต่อเจรจาและโชคลาภจากการเดินทางระยะไกลๆอีกทั้งจะมีโชคจากธุรกิจด้านการหมุนเงินและมีโชคจากการเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าช่วงวันที่สองมิถุนายนถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมช่วงนี้จะมีโชคลาภใหญ่เป็นโชคลาภที่ได้มาอย่างมั่นคงถาวรไม่อืดอาดล่าช้า ระยะนี้เจ้าชะตาจะมีโชคลาภในธุรกิจด้านต่างๆอยู่ไม่ขาดโชคลาภด้านการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่มักจะมีอยู่บ่อยครั้ง ระยะนี้ควรระมัดระวังอย่าสร้างความขัดแย้งกับผู้ใหญ่บางคนอาจส่งผลเสียหายในที่มาของด้านโชคลาภได้ วันที่สิบสามกรกฎาคมถึงวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม ช่วงนี้ด้านโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆด้านธุรกิจต่างๆและได้รับความนิยมในผลงานเป็นอย่างดีทำให้เกิดโชคลาภอยู่อย่างไม่ขาด ระยะนี้จะมีโชคลาภด้านต่างๆเข้ามาหลายรูปแบบทำให้เกิดความสับสนด้านผลประโยชน์และรายได้ควรควบคุมผลประโยชน์และรายได้ให้ดีโชคลาภส่วนมากที่ได้มาระยะนี้มักจะเป็นโชคใหญ่ สภาวะด้านโชคลาภช่วงกลางปียังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่สิบเก้าตุลาคม ดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพอริ ช่วงนี้จะมีโชคด้านมรดกพินัยกรรมและโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลและต่างประเทศอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตรทำให้เกิดโชคลาภใหญ่อย่างไม่คาดคิดระยะวันที่สิบเก้าตุลาคมดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพปัตตนิ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจ โชคลาภด้านการเงินและโชคลาภด้านการงานช่วงนี้ยังมีอยู่อย่างไม่ขาดแต่สภาวะด้านโชคลาภก็ชะลอตัวลงแต่ก็ยังทรงตัวอยู่ได้ทั้งนี้เพราะดาวแห่งโชคลาภมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจซึ่งอยู่ในสภาวะที่ตกต่ำแต่ยังโชคดีที่ดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภตรีโกณกับดาวราหูเจ้าเรือนแห่งการเงินเป็นคู่ธาตุลม และดาวอังคารยังโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศเป็นคู่สมพลอีกทั้งยังตรีโกณกับดาวศุกร์เจ้าเรือนกัมมะเป็นคู่มิตร ทำให้สภาวะด้านโชคลาภทรงตัวอยู่ในทิศทางที่ดีช่วงนี้โชคลาภใหญ่ยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีแต่ก็ส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา สำหรับทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศใต้ ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตอนล่างฝั่งอ่าวไทยทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนสำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้กับการดำเนินชีวิตและการประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านมุ่งหน้าไปทางทิศที่ดีซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดี โต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีมังกรครับ สำหรับด้านตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร เลขเจ็ดคือดาวเสาร์เป็นเลขหลักประจำตัวตน เลขแปดคือดาวราหูเป็นเลขแห่งการเงิน เลขหกคือดาวศุกร์เป็นเลขแห่งการงาน เลขสี่คือดาวพุธเป็นเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง เลขสามคือดาวอังคารเป็นเลขแห่งโชคลาภ สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาและเกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอก ใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขหกเลขแห่งการงานปักธูปยี่สิบเอ็ดดอก บูชาพระพุทธรูปปางรำพึง เลขแปดเลขแห่งการเงินปักธูปสิบสองดอกบูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไล เลขสี่เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูปสิบเจ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเลขสามเลขแห่งโชคลาภ ปักธูปแปดดอกบูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติ จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดได้ตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับ โชคดีมีความสุขตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ